หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Little Puppy นอกจากจะอ่านสนุกแล้วนะคะ ยังเล่นสนุกอีกด้วย เพราะมีหุ่นมือให้เด็กๆได้เล่นพร้อมกับฟังนิทานไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง More Than Books ช่วงแนะนำหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้รับชมคลิปกันไปหลายคลิปแล้วที่เราแนะนำหนังสือไป คุณพ่อคุณแม่ได้ลองซื้อแล้วก็อ่านกับลูกๆบ้างหรือยังคะ หนังสือที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ มีความพิเศษไปอีกขั้นหนึ่งด้วยสิ่งนี้ค่ะ แชร์นี่คือ Little Puppy หนังสือนิทานที่มาพร้อมกับหุ่นมือที่เด็กๆสามารถสนุกกับการฟังนิทานไปด้วย แล้วก็เล่นหุ่นมือไปด้วย รูปเล่มทำจากกระดาษแข็งนะคะ สามารถเปิดได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่ฉีกขาดง่าย มีการไดคัดมุมเรียบร้อย ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับลูกน้อยวัย สองถึงสาม ขวบค่ะ ก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะอ่านนิทานเรื่อง Little Puppy ให้ลูกๆฟังนะคะ คุยกับเขาก่อนว่า Little Puppy ตัวนี้เป็นของเล่น ลูกจึงสามารถเอามือเข้าไปในปากของเขาได้ แล้วสามารถที่จะจับปากของเขาขยับไปมาได้ แต่ถ้าลูกเจอสุนัขจริงๆ ลูกไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะตกใจแล้วก็อาจจะกัดได้เด็กวัยนี้ยังไม่สามารถแยกแยะโลกสมมุติกับโลกความเป็นจริงได้ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จึงจำเป็นที่จะต้องพูดคุย และถามย้ำถึงความเข้าใจของเขาก่อนที่จะอ่านนิทานให้เขาฟังค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะสนุกกับหนังสือเล่มนี้ได้อย่างไรบ้าง แน่นอนว่าทุกครั้งก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะอ่านหนังสือให้ลูกฟัง คุณพ่อคุณแม่ต้องอ่านเองก่อน โดยเฉพาะหนังสือที่มีเทคนิคพิเศษแบบนี้ ก็ยิ่งต้องอ่านและทำความคุ้นเคยกับเทคนิคนั้นก่อน อย่างเล่มนี้ก็ต้องลองจับหนังสือและลองเปิดดูนะคะว่าเราจะจับหนังสือแบบไหนดีนะ จึงจะสามารถเล่าไปและขยับหุ่นมือไปด้วยได้ เรื่อง Little Puppy เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกสุนัขตัวน้อยที่เขากำลังสนุกกับการเล่นลูกบอลลายจุด แต่แล้วจู่ๆลูกบอลก็กระดอนหายไป Little Puppy จึงออกตามหาลูกบอล พอเจอใครก็ถามว่ามีใครเห็นลูกบอลลายจุดของฉันบ้างไหม ซึ่งนำไปสู่การเล่นกับหุ่นมือประกอบเนื้อเรื่องค่ะ โดยเริ่มแรกคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นผู้เล่าแล้วก็เป็นผู้ขยับหุ่นมือให้ลูกๆดูก่อนนะคะ เขาจะได้เข้าใจว่าเขาจะสามารถเล่นสนุกกับหนังสือเล่มนี้ได้ยังไง ถ้าหากว่าขณะที่เล่าแล้วมีความยากในการเปิดหนังสืออะค่ะ ก็แนะนำว่าอาจจะหาโต๊ะมาวางนะคะ แล้วก็สอดมือเข้าไปข้างใน แล้วก็เปิดได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าแรกกันนะคะ อ่า Open little puppy's mouth and try to catch the spotty ball. เราก็ขยับปากของ little puppy แบบนี้นะคะ trying to catch the spotty ball spotty ball อยู่ข้างๆนี้เอง หรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะเพิ่มความสนุกด้วยการนำลูกบอลจริง ลูกเล็กๆ มาให้ Little Puppy ลองคาบดูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่สองกันนะคะว่า Little Puppy จะต้องทำอะไรบ้าง Wiggle little puppy's nose and sniff to find the ball. ก็คือเราจะต้องขยับตรงช่วงจมูกของ Little Puppy ให้ดูเหมือนเขากำลังดมหาเจ้า Spotty Ball เมื่อคุณพ่อคุณแม่เล่นให้ลูกๆดูแล้วนะคะ ก็ลองผลัดกันให้ลูกๆลองเล่นบ้าง รับรองว่าเด็กๆจะต้องติดใจแล้วหนังสือเล่มนี้จะต้องกลายเป็นหนังสือเล่มโปรดของเด็กๆแน่ๆเลยค่ะ การเล่นหุ่นมือจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของลูกน้อยอย่างที่คุณพ่อคุณแม่คาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือทักษะทางภาษา โดยเฉพาะสำหรับเด็กที่ขี้อาย ไม่ค่อยกล้าพูด หุ่นมือจะเป็นเหมือนตัวกลางในการช่วยให้เขากล้าพูดมากขึ้น นอกจากพัฒนาการทางด้านภาษาแล้วนะคะ ยังช่วยให้เด็กๆได้เข้าใจอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้น เพราะเมื่อเขาได้เล่นหุ่นมือและได้สมมุติเป็นคนอื่น หรือเป็นสัตว์อื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง ก็จะทำให้เขาเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้มากขึ้น แล้วก็ความนุ่มนิ่มของหน้าเจ้า Little Puppy ก็จะทำให้เด็กๆอยากจะมาจับ มาบีบ มาสัมผัส ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสทางหนึ่งด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความรู้สึกที่เขาเอ็นดู แล้วก็รักเจ้า Little Puppy ในหนังสือเล่มนี้ จะส่งผลต่อความรู้สึกที่เขามีต่อสุนัข แล้วก็สัตว์ตัวอื่นๆ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้เขากลายเป็นคนที่มีจิตใจรักและเมตตาต่อสัตว์ด้วยค่ะ และที่ส่งผลโดยตรงก็คือการพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก เมื่อเด็กต้องขยับนิ้วเพื่อบังคับการเคลื่อนไหวของหุ่นมือทั้งการขยับนิ้วให้หุ่นมือดูมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ และสามารถสื่อสารได้ ถือว่าเป็นการบริหารกล้ามเนื้อเล็กที่ดีมากค่ะ หนังสือนิทานเล่มนี้ยังช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายของลูกๆได้ด้วย เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่ชวนลูกๆเคลื่อนไหวเลียนแบบท่าทางของ Little Puppy หรือว่าเพื่อนๆสัตว์ในเล่มนี้ จะเป็นการเล่นบทบาทสมมุติ และยังช่วยส่งเสริมเรื่องของจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย เห็นไหมคะว่าหนังสือนิทานเล่มเดียวเราสามารถที่จะพัฒนาทักษะของลูกๆได้อย่างรอบด้านทางร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา และที่สำคัญคือเขาจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ ซึมซับภาษาอังกฤษอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็สนุกสนานด้วยค่ะ